นะครับ เป็นบรรยากาศมาหายังมาเลี้ยงมึงครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เข้ามากับมาพอ เห็ดระโงกครับผมนี่ครับ นี่ครับกำลังโผล่ขึ้นนะครับอยู่ในป่านะครับบรรยากาศยังมาเลี้ยงครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับเด้อพี่น้องเอ้ย มีอยู่สองดอกด้วยครับเด้อ
ใช่
นี่ดอกหนึ่งครับคุณว่าครับนี่กำลังโผล่ขึ้นเนาะ ใบไม้ปกไว้นะครับมันกำลังพุดขึ้นนะครับจากดินนะ เห็ดระโงกเหลืองเนาะ
ละโงกขาว
ระโงกขาวบ่โอ้ เดี๋ยวแต่ว่าอยากหาเห็ดหมูจะหอดเห็ดขาวเห็ดเหลือง กำลังงามพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่เห็ดเพิงเทานะครับ
เพิงเทา
เห็ดเพิงเทาเนาะ
เทา เห็ดเพิงเทาว่ามีเห็ดเพิงเทา
เรียกอย่างหนึงว่าเห็ดเพิงหวานนะครับ ไปลองหาเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตรียมตายจะกลับครับ เห็ดขี้กะโรยครับพี่น้องเอ้ย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ด
นี่เห็ดเพิงเขาดอกนึง
เห็ดจีกระเดือนนะครับอ๋อนี่เห็ดเพิงเขาอยู่ใกล้ๆกันเนาะ อยู่ใกล้ๆกันครับ พองามๆนะครับเด้อนี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับนี่ขี้กะโรยเนาะ ของเสียบเลยครับพี่น้องเอ้ยของเสียบเลยครับเห็ดอันนี้ครับ ไป พี่น้องเอ้ย ขึ้น
เอามาเสียม
ก็จัดเดียวครับ เกือบมันเลี้ยวว่าเห็นเนาะ แต่ว่าสังเกตดีๆก็ว่าเห็นนี่เนี่ยลงลึกๆเลย ถึกขาก่อนซะเนาะ
บ่ถึก
มันสั่นแล้ว
ยาวอยู่เด้อนี่เบิ่งส่ง กำลังงามพี่น้อง
มันต้องตากินได้อยู่
จงเสือมันไว้ให้
นี่ดิหักแล้วดิมันหักแล้ว
ขึ้นไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เก็บไปเก็บไปนี่บ่ นี่ดอกเดียวเหรอ
เออ
อ๋อ
แม่จูเห็นบ่
กำลังงามเลยพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีกดอกหนึงเลยนี่พี่น้องอีกดอกหนึงครับ โอ้ยจีหนึ่งนี่กำลังงามเลยครับเนาะ ปาดลึกๆลึกๆไกลๆนี่ห่างๆนี่ห่างๆนี่ ลงทางป้องตรงๆก่อน หากง่ายอยู่เลยพี่น้อง หากง่ายอยู่ด้วยครับพี่น้องดอกนี้ เอามันปานนั่นแหละครับ
กำลังงาม
กำลังงามเนาะกำลังงาม พี่น้องเอ้ย แต่สะอ่อนเนาะบ่สังเกตอีหลีบ่เห็นนี่เนี่ยครับ บ่สังเกตอีหลีบ่เห็นเลยครับ
สองดอกนั้นหาย ดอกมันอยู่ไสล่ะ นี่คุณ
หาเบิ่งดีๆหาเบิ่งดีๆครับเกียร์เบิ่ง กำลังงามเนาะได้จัก20ดอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิยำหวานยุ่ยยุ่ยเนาะ
ดอกนึงอยู่นี่ดิ
เฮ้ยใส่ใส่
นี่
อีตัวนี้ อู้ กำลังโผล่ขึ้นตัวนี้เนาะ เบิ่งที่ไหนพี่น้อง ค่อยๆเอามือเคลียร์มือเคลียร์กัน นี่ครับ โอ้อีหลีตัวนี้
โอ้ ถือหัวเหรอ
นี่คือ ค่อยๆค่อยๆลึกๆไหมลึกๆไหม
มีห้อยคนเหยียบมั้ย
ตรงๆกันตรงๆกันค่อยๆงัดงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัด โอ้ยหัวบอกไงเลยพี่น้อง
ป๊า ดขา
โอ้ยหัวหลุด
โอ้เอาหัวหลุด เธอน่ะละเหยียบ
โอ้
หัวเหยียบ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ท่านได้เหยียบ เหยียบแล้วนี่ดิ
เขากินเขากิน
เหรออ๋อเออปวกกินเอาหัวไม่เอา
เขากินหางมันเอ้ยเขากินลำต้นมัน พี่น้องเอ้ย
โอ้ยปวกกิน
ปวกกินแล้วเนาะ
โอ้เพีย
โอ้ยปวกกินครับพี่น้องขนาดบ่ทันได้ใหญ่เด้นี่ปวกกินแล้วครับ เห็ดปวกเนี่ยคือว่าเกิดมาจากโพนปวกแล้วครับก็ขึ้นมาคนบ่เห็นก้อนเนี่ยปวกกินก้อนครับ หามึงอีกหามึงอีกเคยมีเนาะ อู้เขาท่าเขาท่าพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยไปเรื่อยครับ นี่คือเขาพี่น้อง นี่ครับดอกกำลังงามครับโอ้มันสิมักอยู่กันเป็นคู่เนาะ
เอ้า มีสามดอก
เอาตัดดอกตัดดอกให้เหลือแต่ดอกหนึงเอาไว้ให้มัน เป็นเชื้อพันธุ์มัน
นี่ดอกน้อย
ดอกนี้หน่อยบ่ต้องเอาครับจงไว้ถ้ามันใหญ่ก่อน กำลังงามครับพี่น้องเนาะ ไป ก็ได้แกงอยู่ครับมาเลี้ยงครับ
มาเลย
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้พี่น้องมึงเด้อ
พี่น้องพี่น้อง อู้ดอกนี่ไหม โอ้ก็ดอกนี้ครับแก
โอ้ขายังไงเลย มันมีมูเลยบอก
ป๊าด
อุ้ย อะไรอ่ะ
ดอกนี้แห้งครับ อู้ตาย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 พี่น้องเอ้ย อู้
โอ้ ขาหักเพราะว่า
หักบ่
มันขาอันนั้นแล้ว
อู้ดอกนี้ติพี่น้อง บ่ยังดอก เอาขามันงุ่มลง
ได้อยู่ได้อยู่
แต่เบิ่งสิเบิ่งเบิ่งหนามันนี่ ป๊าด ไงครับโคตรเด้อพี่น้องเด้
ใส่
อ เอาใส่ใส่
ตากใส่กระตาขึ้นก็ได้ ค่อยเอาออกไปเด้อ
ป๊าด
เพราะว่าใส่กระตาไอ้บี้มันสีอันนั้น
ดอกเดียวจีบเต็มตาแล้วครับ หามึงไหมหามึงไหมครับ นี่อยู่ดอกบ่เบิดบ่เบิด
เอา
น้องนี่ครับ นี่เป็นเห็ดผึ่งขมเนาะ เห็ดผึ่งขมเด้อพี่น้องเด้อครับโอ้กำลังงามครับ ไป ผึ่งขมเนาะ
คุณดอกหนึ่ง
นี่ครับ
เออนั่นละขวามือ
อยู่กันเป็นหมู่เลยครับเห็ดผึ่งขมครับพี่น้อง
มันนอนมือเห็ดเป็นเห็ดบวก ฮะ บ่มี
ผึ่งขมครับ
บ่
บ่ดีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเห็ดอีหยังวะเนี่ยแดงๆนี่แม่กินได้บ่เนี่ย
เห็ดผึ่งขมเนาะ กำลังงามกำลังงามครับ หาเมืองดีๆครับพี่น้อง
เฮ็ดเพิง
ใส่
อีหยังกิน
ลองกินมั้งครับพี่ยังครับพี่น้องนี่
โอ้เมียนอยู่
เงินตัวนี้เห็ดปวกตัวนี้โอ้เห็ดปวกหน่อย
เฮ็ดปวกน้อย ดอกน้อยๆ
ปวกตาบนั่นล่ะแต่มันบ่ใหญ่
เอาโอ้ชลจีมขามาหลายทั่วที่
นี่ ยังว่าขึ้นจาก20 ดอกนะพี่น้องเนาะ
นี่เห็นบ่
กำลังงามกำลังงาม
อีหยังเขาหูดังบ่ บ่ขึ้นอีกบ่เบิ่งดูโคนใหม่เพิ่นคือ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆครับ
เฮ็ดอันนี้กินได้ป่ะนี่
ไหน
เหลืองๆ ก็ทิ้งโลดเก็บทิ้ง
กินได้แต่มันเปรี้ยว
เห็ดผึ้งเหลืองตัวนี้โอ้บ่กล้ากินดอกเด้อ
เอา โอ้ดอกนี้ไหม
เป็นไร
บ่กล้ากินดอกเห็ดผึ้งเหลือง
เอานี้
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวต้องต้มน้ำมันออก
<coughs> บ่เคยกินครับ เอาหาเห็ดที่มันกินได้ดีกว่า
มันยังขางเฮ็ดปวกมันบอกคนนึง
นี่เด้เฮ็ดอีหยังเฮ็ดกินข้าว มันละเป็นใบไม้
มาเด้อพี่น้องพี่น้องนี่ครับดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงกครับพี่น้องเอ้ย กำลังงามครับตั้งอยู่โจโคดอกเดียวครับพี่น้อง ไปเบิ้งไหมครับ นี่หลายอยู่หรอครับหาเบิ้งกันเลยนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งเขาครับ นี่ ผมมักเอิ่นได้เห็ดผึ่งหวานเลยครับแถวอื่นก็เอิ่นเห็ดผึ่งเขาเนาะ บ้านเฮาเอิ่นเห็ดผึ่งหวานนะครับ กำลังงามกำลังงาม นี่เด้อครับพี่น้องดอกหนึงครับ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกขาวครับ
สองดอก โอ้
ดอกกัน เข้าไปแล้วตัว
ดอกนี้ปวกกินเบิดแล้ว
กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ไข่บ่ค่อยพอเด้อครับพอแต่ดอกจุ่มๆมันบานแล้วครับ ไปหาเบิ้งไหมครับผม เห็ดหน้าแดงนะครับพี่น้อง เห็ดหน้าแดงครับ เห็ดหน้าแดงกับแซ่บด้วยกันนะครับ ครับพี่น้องนี่เห็ดผึ่งเขาเด้อครับเด้อ เห็ดผึ่งเขานะครับโอ้ยปวกจ้อเบิดแล้วครับพี่น้อง ดอกบัวงามเนาะ หาเบิ่งดีๆก็เนาะ ดอกสุดท้ายแล้วเด้อดอกนี้เด้อได้ดอกนี้ก็สิกลับแล้วเนาะครับ เริ่ม ดึกเริ่มเดือนแล้วครับ กับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง หาอยู่หากินไปครับ อีสานมักมวนครับพี่น้อง ได้ เครื่องกระต้าครับพ่อมีแห้งครับนะครับ ร่วมกันแล้วสองกระต้าครับพ่อได้แกงอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ล่ะครับมือหน้าฟ้าไม้นะครับเดี๋ยวพอกันไหมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ไปกลับบ้านก่อนเด้อครับเด้อวันนี้เด้อพี่น้องสวัสดีครับ